รัฐบาลลาวสั่งด่วน ปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 หนองคายเวียงจันทน์ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็น เป็นมื้อวันเสาร์ วันที่ 20 ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณวันที่ 21 เป็นตอนเช้านะครับ ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ข่าวด่วนล่าสุดนะครับ มีคนแชร์ตามสื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะใน สปป.ลาว ทางรัฐบาลลาวออกหนังสือแจ้งการสั่งด่วนปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว ทีแรกก็ตกใจนะครับ ก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้น ดราม่าอะไรกันนะครับ ทำไมถึงมีคำสั่งด่วนปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ทีนี้ก็มีหนังสือแจ้งการนะครับ เข้าไปดูในรายละเอียดของ สปป.ลาวนะครับ มีหนังสือแจ้งการ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้นะครับ เป็นหนังสือภาษาลาวนะครับ ประทับตานะครับ นายกรัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สันติภาพ เอกราช ประชาธิปไตย เอกภาพ วัฒนถาวร นครหลวงเวียงจันทน์ ห้องว่าการ แจ้งการ ຮຽນ ບັນດາ หนังสือระดับประเทศนะครับ แต่ทำไมพิมพ์แย่มากเลยนะครับ อ่านไม่ค่อยชัดเลยนะฮะ ບັນດາຫົວໜ້າພະແນກການ ອົງການທຽບເທົ່ານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ບັນດາທ່ານເຈົ້າແຂວງເກົ້າເມືອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ, ພະນັກງານ, ລັດຖະກອນ, ທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ຊາວຕ່າງປະເທດ, ນັກທຸລະກິດ, ຊາວຄ້າຂາຍ, ຜູ້ປະກອບການຂົນສົ່ງ ທົ່ວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເລື່ອງປິດດ່ານສາກົນຂົວມິດຕະພາບລາວໄທຊົ່ວຄາວໃນວັນທີ 21 ເດືອນເມສາ 2024 ອີງຕາມການແຈ້ງການຂອງຫ້ອງວ່າການສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ສະບັບເລກທີ 1947 ລົງວັນທີ 11 ຕຸລາ 2023 ກ່ຽວກັບຂໍອະນຸຍາດຈັດກິດຈະກຳສະເຫຼີມສະຫຼອງຄົບ ສະຫຼອງວັນທີ່ນຳໃຊ້ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທ 1 ອີງຕາມຂໍ້ຕົກລົງຂອງເຈົ້າຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ສະບັບເລກທີ 55 ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ລົງວັນທີ 7 ເດືອນມັງກອນ ປີ 2024 ວ່າດ້ວຍການແຕ່ງຕັ້ງຄະນະຮັບຜິດຊອບ ລວມອະນຸກຳມະການຮັບຜິດຊອບຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນนะครับ อันนี้นี่คือสรุปนะครับ ก็คือว่าเป็นการปิดเพื่อจะเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปี ในการใช้สะพานหรือว่าຂົວມິດตรภาพไทยลาวแห่งแรก ก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็หนองคายนะฮะ ทีนี้ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ให้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าคือหนังสือที่แจ้งการมาบางทีโพสต์ลงมันก็ไม่ชัดเนาะนะครับ พี่น้องอ่านแล้วก็แสบตานะครับ มาดูในเพจนี้ดีกว่านะครับ เพจ PR หนองคายนะครับ เป็นเพจหนองคายนะครับผม ก็สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงตอนล่างขนาดใหญ่แห่งแรก เชื่อมระหว่างจังหวัดหนองคายและราชอาณาจักรไทยกับนครหลวงเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยรัฐบาลออสเตรเลียได้มอบงบประมาณสนับสนุนจำนวน 42 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย ในการสำรวจความเป็นไปได้ การออกแบบและการก่อสร้างระหว่างปี พ.ศ. 2534 กับ 2537 ถึง 2537 เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2537 พระบาทสมเด็จหรือว่าสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยนะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนเป็นพระองค์ประธาน เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว ร่วมกับท่านหนูฮัก ภูมิสวรรค์ ประธานประเทศแห่ง สปป.ลาว นะครับ หรือว่าเป็นประธานาธิบดีลาวในสมัยนั้นนะครับ พร้อมกับอะไรนะ คริสติง พร้อมอะไรนะ พลอยคริสติง ในขณะนั้นพลอยคริสติง นายกรัฐมนตรี พลอยคริสติง นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียในขณะนั้น สำหรับปีนี้ครบรอบ 30 ปีการเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 นะครับ ทีแรกก็ตกใจ นึกว่าปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ย คนลาวก็ตกใจนะครับ ถ้าดูแต่ข่าวกดผ่านๆ ต้องไปดูดีเทลรายละเอียดให้มันชัดเจนนะฮะ ก็นึกว่าลาวเนี่ยห้ามคนลาวมาทำงานที่ประเทศไทย จะตัดความสัมพันธ์กับประเทศไทย ก็รู้สึกใจหายนะ เพราะว่าเราก็เสพตั้งแต่ข่าวเรื่องพวกนี้เนาะ เรื่องไทยๆ ลาวๆ เนี่ย จู่ๆ สะพานมิตรภาพไทยลาวนี่ เราก็อาจจะจำไม่ได้นะครับว่าทุกปีเนี่ยคือเขาจัดวันที่เท่าไหร่นะครับ ปิดสะพานชั่วคราวในช่วงวันที่ 21 อันนี้แจ้ง FC ทุกท่าน ทั้งพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว ในวันที่ 21 วันนี้ก็วันที่ 21 เมษายนนี่ที่เมืองไทยนะครับ เขาน่าจะปิดกันวันนี้แหละนะครับ เฉลิมฉลองเขาจะจัดพิธีอยู่บนสะพานนะครับ ความสัมพันธ์ไทยลาวตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจ ก็สร้างสะพานไปมาหาสู่กัน ช่วงปฏิวัติใหม่ๆ นี่ก็ยังไม่มีสะพานนะ เพราะว่าลาวก็ไม่คบหาสมาคมกับไทยนี่ นะครับ นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนอพยพที่หนีจากเวียงจันทน์สมัยคอมมิวนิสต์ปราบปรามฝ่ายเสรีในเวียงจันทน์เนาะ ฝ่ายที่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์นะ ช่วงนั้นก็ข้ามไปอยู่ฝั่งไทยไง ก็เลยตัดความสัมพันธ์กับไทย ก็คือไม่พอใจ ไม่พอใจที่ให้ที่พักพิงของกลุ่มอพยพลาวสมัยก่อนนะครับ ก็เลยห้าม สมัยเข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจใหม่ๆ เนี่ย แม้แต่พระยังห้ามบิณฑบาตนะครับ ใน สปป. ลาว ต้องหากินเองนะครับ ช่วงนั้นบิณฑบาตยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเมืองตอนที่คอมมิวนิสต์เข้ามาใหม่ๆ นะฮะ อันนี้ถือว่าโชคดีของลาวอยู่นะ ยังมีศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เพราะว่าคอมมิวนิสต์หรือว่าในเวียดนามเนี่ยเขาก็มีการปราบปรามศาสนาพุทธเนาะเมื่อก่อนเนาะ เวียดนามเขามีการปฏิรูปศาสนาเนี่ย สมัยก่อนเวียดนามเอาแม้กระทั่งรถทุงรถถังออกมานะครับ หรือว่าปราบปรามกลุ่มคนที่ถือศาสนาพุทธ แม้กระทั่งพระยังโดนปราบปรามหมดเลยในเวียดนามช่วงนั้น เอาไปดูข่าวได้นะ บางทีถ้าเราพูดเรื่องการแบบฆ่าหรือสังหารนั้นก็บ่ได้เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรงอีกนะครับ ก็อย่างนั้นแหละครับ อย่างที่แจ้ง FC ไปนะครับ ว่าพี่น้องคนลาวก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็ถือว่าปิดแค่วันเดียว แค่มีข่าวว่าจะปิดแค่วันเดียวนี่ยังเดือดร้อนสำหรับคนที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทย แล้วก็คนลาวที่เข้ามาซื้อของในประเทศไทย หรือนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย ก็เดือดร้อนแล้วนะครับ นับประสาอะไรก็จะปิดถาวรนะครับ ตายแล้วเนี่ยนะครับ ตายเลย กำไรไม่มี ทำมาหากินยังไงนะครับ เพราะว่าต้องรับของจากประเทศไทยก็ไปขายต่อที่ลาวนะครับ เพราะสินค้าที่อยู่ในประเทศลาวส่วนมากก็จะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย แล้วก็ไปวางขายตามร้านของชำนะครับ ทั่วๆ ไป ตามต่างจังหวัดของเรา เราก็จะเห็นที่ห้อยอยู่นะครับ ตามหมู่บ้านเข้าไปพวกร้านของชำนะครับ ก็จะเป็นสินค้าไทยซะส่วนมากนะฮะ ก็อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับทุกคน อย่าเพิ่งตีโพยตีพายนะฮะ ผมเข้าใจในความรู้สึกนะครับ พี่น้องคนลาวที่เข้ามาทำงานที่เมืองไทย แล้วก็ทำมาค้าขายนะฮะ แล้วก็พวกปากดีๆ อย่างเช่น พวกที่บอกว่าไม่ง้อประเทศไทย ปิดสะพานไปประเทศไทย เศรษฐกิจไทยจะแย่นะครับ ถ้าไม่มีคนลาวไปทำงานที่เมืองไทย เศรษฐกิจไทยก็จะไปไม่รอดนะครับผม อันนี้แค่มีข่าวแค่นี้คนลาวยังเอากดแชร์กันแล้ว ตกใจ กลัวจะไปทำงานที่ประเทศไทยไม่ได้ ไม่มีรายได้ ไม่รู้จะกินอยู่ยังไงนะฮะ อันนี้คือผลกระทบเนี่ยมันอยู่ที่ฝั่งลาวนะ ไม่ใช่ฝั่งไทยนะ อันนี้ถ้า FC ท่านไหนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงครับ เรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทุกคน ฝากกดแชร์ สวัสดีครับ สบายดี